อันนี้สิเฮ็ดหมูมะนาว
ไม่จะว่า
อันนี้น้ำจิ้มกินกับปลาหมึก ค่ะ จักหน่อยจังเอาขึ้นให้มันม้อนก่อน
แย่มันร้อน
สวัสดีครับสิ วันนี้กินข้าวนอกบ้าน มากินข้าวอยู่ระยอง ปลาหมึกนะพี่น้อง ตัวว่าหมักใส่อะไร ได้กินไหม
อืม
ใส่อะไร
ใส่ใจ
ไม่ใช่ใส่อะไรกินอะไร
กินเหล้าไง
<laughs> รู้เว้ย เฮ้ยมันรู้เว้ย
ก็เห็นนะไม่ได้รู้หรอก
แมงวันไม่ตอมเลยเห็นไหม รู้แล้วทำไมพวกหมักไอ้นี่แมงวันไม่ตอม
ใส่ทำอะไรรู้เปล่า
ทำไมอะ มันสิบ่เมาบ่ เออนั่นแหละสูตรเอาในหันอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะตำเสร็จแล้วอันนี้เป็นหนวดปลาหมึกกับปลาหมึกกล้วย เดี๋ยวถ่าไฟมอนก่อนพี่น้อง ค่อยสิย่าง ยวน หอน้องมาหาน้อง หมู จะเฮ็ดหมูบักนาวกับย่างปลาหมึก เอ้าคือว่าแมงวันบ่ตอมคือตอมอยู่ แสดงว่าลีบ่แท้ ถ้าลีแท้มันจะไม่ตอมเขาว่านะ เอาพ่อเอาเหล็กอันเหล็กย่างขึ้นไปย่างไฟให้เอาลงมาก่อน ใช่ไฟมอนซะก่อนทานคือกาดีเถอะ ห่อนในบ้านข่อย เดี๋ยวสิถ่ายตอนย่างกับอันให้เบิ่งอีกเทื่อนึง แล้วตั้งนั่นแหละ เออเอาหัวมันเนี่ยมันสิย่อย พ่อเอาขึ้นไฟแล้วก็พ่อเอานั่นไปขี้บนไฟเลย ไม่ค่อยบ่ย่อยใส่สาด ไป เออจะควบเนี่ย
อีก
กลับด้านก่อนเออ
แต่มันแรงมากเลย
ไฟมันไปทางโน้น อย่างไฟเต้าทาน
ผงเร่ง
เอาจะมาพันกล่องผม ปิ้งปันปิ้งปลาเข้าไปเข้ามามันสิสูงสมอง
ไฟมันแรง
เอาหนังปลาหมึกกล้วยมันหลอกสิแล้วบอก
มันเอาแล้วมันแรงมันแบบตัว
ไม่จริง
สิมากไม่หน่อยนะพวกนี้
ฮะ โอ้ยกะยาบาเถอะให้มันสุกหน่อยเถอะ
ตัดปลาหมึกกล้วยให้มันตัด
ตัดตรงไหนตรงกลางๆเลยเหรอ
ตัดปลาหมึก ก็ตัด เราจะทำให้พี่ดูไหม
<laughs> อุ้ยแตกอ๋อนี่ เออ เป็นระบบ อ่ะกลับได้กินไหมแล้วอ่ะตัดทางนี้
จะทำตรงเนี้ย
นี่ไงฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดเลยปลาหมึกกล้วยตัดเหมือนน้องทำอ่ะ
ตัดสองข้างเอาเหรอเวลาตัดเสร็จเราจะก่อขึ้น
นั่นละโอเค
แซมเขาเครื่อง
โอ้ยฝากกับห้อง หมูหมักนาว
เกี่ยวกัน ตุ้ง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 
ปลาหมึกกระซุกเลยได้พี่น้องปลาหมึก
เนี่ย
ตัดดูสิ อ่ะจิ้มน้ำจิ้มสิแล้วก็ชิมดูสิจิ้มน้ำจิ้มก่อน
สุกแล้ว
นี่น้ำจิ้มอ่ะ จับปะ อีกสักคำดิ
ได้ต้นขึ้นได้
ทางนี้กับหมูบักนาว
อร่อย กินได้ ข้าวสวยไหม
นี่ของเรา กระเทียมซอยกระเทียม พริกสดสาระแหน่ แช่ให้มันเข้าเนื้อก่อน
มีเบียร์เนี่ย2 ขวด
พัฒนาขับรถค่ะ เอาพัฒนาสักคำนี้
มีเบียร์เนี่ย2 ขวดนะนะ เดี๋ยวอยากขับรถกลับไปก็ได้ หนาวทุกคนนะ
เรียบร้อยนะครับ
อือฮึ อืม